แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ คืนนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดชูรักชูรสเลยนะคะ โดยเฉพาะสาวๆ หนุ่มๆ ก็ห้ามลืมดูเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีหลากหลายเรื่องราวเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาช่องคลอดแสบนะคะ รวมไปถึงปัญหาการไร้อารมณ์ทางเพศ
และวันนี้เรามาคลี่คลายทุกปัญหากับสูตินรีแพทย์ประจำรายการของเราครับ
บทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่
ค่ะ
ความรู้สึกว่าเราเรายังมีอะไรที่เราจะต้องทำเพราะฉะนั้นอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างที่จะถดถอย โอเค ลูกสองขวบแล้ว เราลองดูซิเปลี่ยนสถานที่ใหม่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ แล้วก็ลองแบบมีกิจกรรมแบบทางเพศที่แบบมีอะไรที่มันดูหวือหวากว่าเดิมไม่จำเจซ้ำซาก
คิดว่าฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายอดทนเวลาเจอปัญหารักมากกว่ากัน
ผมคิดว่าผู้ชายครับส่วนใหญ่ผมเจอจากประสบการณ์ส่วนตัวครับอย่างบางอย่างผู้หญิงบางคนเขาแบบ งี่เง่ามากเกินไปครับ
เรื่องนอกใจ ทนได้ไหม
ไม่โอเค ถ้าเป็นแฟนเรามันก็ต้องเป็นของเราอะค่ะ
อ๋อ
แล้วไปมองคนอื่นมันก็ไม่ใช่
ช่วงรักเลือกได้
สำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ยิ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถพัฒนาทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ควบคู่กันไป ยิ่งถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ อย่างชมรมฟุตซอลของน้องๆโรงเรียนมหรรณพารามแห่งนี้ ถือว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะนักกีฬาลงแข่งขัน จนคว้าชัยมาหลายสนามแล้วล่ะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วชื่นใจแล้ว
อยากถามน้องๆว่าถ้าหากเจอปัญหารักแล้ว ใครที่เป็นฝ่ายอดทนมากกว่ากัน ระหว่างผู้หญิงหรือว่าผู้ชายค่ะ
เวลาเราจะรักใครสักคนเนี่ยนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องอดทนมากแค่ไหนเหรอ หรือว่าผู้ชาย ไม่เคยที่จะอดทนต่อความรักเลยอะ
ไม่จริงหรอกนะ ดูอย่างไม้ดิ อดทนมาตลอดเลยนะเอ๊ะไม่เชิงอดทนหรอก มันอาจจะเพราะความรักมันเลยลดแรงปะทะทางใจมากกว่า จริงนะชมพู่ไมายเนี่ยต้องอดทนกับแฟนขนาดไหนถึงมาอยู่จุดนี้ได้เนี่ย
ในฐานะที่ฉันเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ อยากบอกพวกนายไว้เลยว่า ที่ผู้หญิงเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เป็นเพราะว่าต้องมาอดทนเพราะผู้ชายอย่างนายนี่แหละ พูดแล้วฉันก็จะทนไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย ชมพู่ที่บอกทนไม่ไหวเนี่ยจะไปบอกเลิกแฟนใช่ป่ะ
เปล่า ที่ฉันทนไม่ไหวเนี่ย เป็นเพราะว่า ฉันเสียใจ มันสะเทือนใจมากพวกนายปลอบฉันหน่อย
โอ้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  มีเพื่อนอย่างไมค์กับหมากอยู่เคียงข้างเนี่ย ถ้ามีเรื่องอะไรไม่พอใจก็มาปรึกษาพวกเราได้เสมอเลยนะ พวกเราอ่ะพร้อมอยู่ข้างๆชมพู่ตลอดแหละ
หนูว่าทั้งสองคนนะคะก็แบบ แบบอดทนคนละเรื่องกัน
ของผู้หญิงเนี่ยมักจะอดทนเรื่องอะไร
เรื่องเวลามา
นัดกับหนูแล้วก็มาไม่ตรงเวลา
ค่ะ
เรื่องนอกใจ ทนได้ไหม
ไม่โอเคค่ะ
เดินกับหนูสยามมีสาวหน้าตาน่ารักเดินผ่านมองหน่อยนึงเดินต่อผิดไหม
มองด้วยเหรอคะ
มองสิ
ตบหัวลั่นนะคะ
ครับผม
ก็ถ้าเป็นแฟนเรามันก็ต้องเป็นของเราอะค่ะ
อ๋อ
แล้วไปมองคนอื่นมันก็ไม่ใช่
ถ้าเจอปัญหารักนายคิดว่าฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายอดทนมากกว่า
ผู้หญิงแล้วกันนะคะ
ผู้หญิงอ้าวประเมิน
ขอบคุณค่ะ
แบทครับทุกวันนี้มีแฟนหรือยังครับ
มีบ้างครับ
มีบ้างมีบ้าง โอเคโอเคสเปคสาวเป็นไงครับแบทครับ
นมใหญ่ครับ
ชอบนมใหญ่นะครับผม
โอ้สเปคชัดเจน
เยี่ยมเลยครับแบทครับผม ไอดอล ตรงดีตรงดีนะครับ
คิดว่าฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายอดทนเวลาเจอปัญหารักมากกว่ากัน
ผมคิดว่าผู้ชายครับส่วนใหญ่ผมเจอจากประสบการณ์ส่วนตัว
ยังไงยังไง
ก็อย่างบางอย่างผู้หญิงบางคนเขาแบบ งี่เง่ามากเกินไปครับ
เรื่องอะไรบ้าง
บางคนนมเล็กเลยต้องอดทนเลยพี่โน้ต
โอ้นมเล็กนี่งี่เง่ามากเนาะ
ทนคบกันไปอะคิดไหม อันนี้แซวเล่น
ค่ะ
อะไรพี่ไม่ได้สนใจเรื่องหน้าอกมากมายครับผมใช่พี่พี่
ออกตัวเลยนะ
พี่เดินจับมือครับพี่ไม่ได้เดินจับนมแฟนครับผมแฟนครับผม
อ๋อ
งี่เง่าเลยส่วนใหญ่จะงี่เง่ากับสายแบตเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องเวลามีไหม
ประจำ
เราเคยไหมนัดสาวเนี่ยเฮ้ยโอเคตัวเองเดี๋ยวหนึ่งทุ่มกินข้าวนะ ไปถึงทุ่มหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแต่งหน้าก่อนเราสามารถที่จะทนได้ไหมกับสิ่งพวกนี้
ถ้าเล็กๆน้อยๆมันก็ได้อยู่แล้วครับ
ผู้หญิงเจ้าชู้ทนได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ผู้หญิงขี้บ่นทนได้ไหม
อันนี้ได้ครับ
ผู้หญิงขี้บ่นได้และผู้หญิงขี้เหม็นแล้วครับผม
<laughs>
ผู้หญิงค่ะเพราะผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอไม่ควร
หนูคิดว่าผู้หญิงเนี่ยต้องอดทนอะไร
หนูว่าผู้ชายจะมีอาศัยที่มีนิสัยที่รุนแรงอะค่ะ
เมื่อมีปัญหารัก ฝ่ายไหนจะอดทนมากกว่ากัน ไปเซอร์เวย์ความคิดเห็นของวัยรุ่นกันที่ ช่างช่วยกันเลยครับ
ผู้ชายนะครับ เวลาเขามีปัญหาเนี่ยเขาจะอยู่นิ่งกว่า คอยฟังได้นานมากกว่า
น่าจะผู้หญิงครับ เราไปเตะบอลเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นั่งรอเราได้ มันต้องทนกันถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันนะครับ
เพศที่สามครับ อดทนและแข็งแกร่งกว่าอย่างเงี้ยครับ
ต้องอดทนทั้งคู่อะค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงเป็นเมน ผู้ชายก็ต้องอดทน ถ้าไม่อดทนก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่รอดแน่นอน ก็ต้องรับข้อดีข้อเสียของแต่ละคนให้ได้
น่าจะเป็นผู้ชายอดทนมากกว่า ต่างคนต่างไม่มีใคร ทนกันแล้วเนี่ยก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
ผู้หญิงค่ะ เพราะว่าผู้หญิงน่าจะรักผู้ชายมากกว่า ก็เลยจะอดทนมากกว่าค่ะ
ทั้งคู่อะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างก็ไม่อดทน มันก็ทำให้ทะเลาะกัน เรื่องที่ไม่ควรต้องทนก็แบบ แฟนโกหก หรือว่ามีคนอื่น
น่าจะเป็นผู้หญิง ถ้ารักแล้วอ่ะจะต้องอดทน ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ผู้หญิงจะให้อภัยได้ทุกอย่างมีปัญหา ถ้ายังรักกันอยู่ก็ต้องปรับ ทัศนคติช่วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเกิดว่าไม่ไหวก็ไป
ใครที่คิดว่า ผู้ชาย
เมื่อเจอปัญหารัก ใครจะเป็นฝ่ายอดทนมากกว่ากัน น้องๆลงความเห็นว่า ผู้หญิง ห้าสิบสองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ผู้ชาย สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ Love Tutor ต้องช่วยฟันธงแล้วล่ะครับ
อดทนมันคืออะไร อดทนมาจากคำว่าอดรวมกับคำว่าทน อดก็คืออดบางสิ่งบางอย่างซึ่งอยากได้แต่ไม่ได้ ทนก็คือทนบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่อยากได้แต่ได้ ถ้าผู้ชายจะอยู่กับผู้หญิงยังมีความสุขต้องเข้าใจผู้หญิงแบบที่ผู้หญิงเป็น ถ้าผู้หญิงอยู่กับผู้ชายยังมีความสุขก็ต้องเข้าใจแบบที่ผู้ชายเขาเป็น และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นไม่มีเรื่องอะไรต้องอดทนใช่ไหมโลก ใช่ไหมครับ แต่ที่ทุกวันนี้ต้องอดทน เพราะผู้หญิงอยากให้ผู้ชายเป็นแบบที่ผู้หญิงอยากให้เป็น ส่วนผู้ชายก็อยากจะให้ผู้หญิงเป็นอย่างที่ผู้ชายให้เป็น นั่นเลยทำให้พวกเราต้องอดทนในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่ถ้าเกิดเราเลือกถูกคน เรารักเขา เราเข้าใจเขา มันจะไม่มีความว่าอดทน เพราะฉะนั้นใครที่อยู่กับคนรักแล้วบอกว่าใช้คำว่าอดทน คุณเลือกคนรักผิด เรื่องแรกเรื่องที่สองคุณไม่เข้าใจคุณเอาแต่ใจตัวเองแบบนั้นเมื่อคุณไม่เห็นความดีกันและกันแล้วคุณมองว่าอยู่อีกคนหนึ่งเพราะอดทนสุดท้ายคุณก็ต้องใส่รองเท้า Converse ทางใครทางมันเพราะฉะนั้นไม่ต้องอดทนนะครับอยู่กันแบบสบายๆด้วยความเข้าใจกันไว้ใจกันช่วยเหลือกันนับถือกันและให้อภัยกันจะไม่มีความอดทนครับ
ถ้าเกิดเขาคลอดโดยการผ่าตัดคลอดเนี่ยบางครั้งมันอาจจะมีพังผืดท่วงท่าลีลารักบางท่วงท่าเนี่ยถ้าเกิดเขาจะรู้สึกว่าเจ็บแป๊บๆในบางท่วงท่านะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นอันนั้นเราก็จะคิดว่าโอ้อาจจะเป็นพังผืดหรือเปล่าการที่เราไปพบสูติแพทย์ก็จะตอบโจทย์เราได้ว่าเราเนี่ย ปกติ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้แฟนๆชูรักห้ามพลาดนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายนี่ก็ห้ามพลาดคุณผู้หญิงยิ่งต้องห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าได้รับเกียรติจากสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกัน ต้อนรับแพทย์หญิงสุนีไมตรีสถิตค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกจากทางอีเมลของเรานะครับเวลาที่ผมกับแฟนเนี่ยมีเพศสัมพันธ์กันเสร็จแล้วนะครับพอไปล้างทำความสะอาดแฟนผมมักจะบ่นว่าแสบ และในวันต่อมาจะทำให้ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กันได้อีกครับ
อืม ค่ะ
มันเกิดจากอะไรทั้งที่เธอมีอารมณ์ร่วมแล้วก็มีน้ำหล่อลื่นด้วย
ค่ะ
บางครั้งต้องเว้นระยะไป หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
ค่ะ
ขนาดอวัยวะเพศของผมเนี่ยก็ปกติชายไทยทั่วไปนะครับ ประมาณห้านิ้วระยะเวลามีเพศสัมพันธ์ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีมีการเล้าโลมก่อนทุกครั้งแฟนผมผิดปกติไหมครับแบบนี้ต้องมีรักกันแบบเว้น สองสาม วันหรือเปล่า แฟนผมอายุ สามสิบสอง ปีทำงานออฟฟิศร่างกายปกติหรือเปล่า
เวลาที่เขาปฏิบัติภารกิจทางเพศเนี่ยทุกอย่างก็ดูเหมือนจะ perfect
อืม
ค่ะ
perfect หมดทุกอย่างใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยคุณหมอคิดว่าเราคงต้องอาจจะให้คุณสามีอะค่ะสำรวจตรวจตาดูว่าหนึ่งอวัยวะเพศภายนอกของคุณผู้หญิงเนี่ยลักษณะเป็นขุย
อืม
เป็นผื่น
อืม อืม
เป็นเชื้อราไหม
ค่ะ
หรือลักษณะเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแผลที่มันปริๆบริเวณกีบหรือแคมของของคุณผู้หญิงหรือ
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ย
เปล่า นะคะ
คุณผู้หญิง
ค่ะ
ดูเองได้ไหมหรือว่าจะดีกว่าที่คุณผู้ชาย
บางครั้งเขาดูเองเนี่ยเขาอาจจะอาจ
อาจจะ
ไม่เห็นนะคะ
จะไม่ไม่เห็นไม่รู้
กลัวเขินกลัวคุณผู้หญิงเขิน
ค่ะอาจจะให้คุณผู้ชายดูเพื่อที่จะ สร้างภาวะที่ว่าเหมือนกับว่าให้เขามีความรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้มีอะไรนะหรือเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือกระทั่งว่าแผลบางอย่างอะค่ะอย่างเช่นแผลบางอย่างอย่างกรณีที่เวลาที่มีการสอดใส่เข้าไปใช่ไหมคะตรงบริเวณทางเข้าอะไอ้ตรงที่บริเวณข้างนอกตรงขอบอะค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเวลามีการเสียดสีไปนานๆเนี่ยบางครั้งตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดผิวมันบางเนี่ยมันก็อาจจะมีการระคายเคืองได้
ครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นขณะที่ปฏิบัติภารกิจทางเพศเนี่ยผู้หญิงมีอารมณ์ร่วมมีสารคัดหลั่งมีน้ำไหลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยยังไม่แสบยังไม่เกิด
มันก็เลยไม่แสบค่ะพอเวลาเสร็จแล้วอะค่ะเวลามา
ค่ะ
อืม
ล้างเนี่ยคุณหมอคิดว่าโดยเบื้องต้นให้คุณสามีดูก่อน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเออดูแล้วมีขุยๆลักษณะเหมือนกับมีแผลนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าไม่มีขุยไม่มีแผลแต่ว่าตรงบริเวณทางเข้าเนี่ยมันบางแล้วมันตึงมันแดงๆเนี่ย
อืม
คุณหมอคิดว่าตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้พวกสารหล่อลื่นทาข้างนอกก่อน
ครับ
อื
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเวลาที่เราล้างน้ำเนี่ยแล้วเราใช้สบู่ซึ่งมันมีฤทธิ์ความเป็นด่างเนาะ
ครับ
ถ้าถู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 มันก็แสบแสบได้ด้วยเหมือนกันทีนี้ถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปปรึกษาสูติแพทย์ว่าเป็นยังไงเพราะอย่างดูทุกอย่างดู
ด้วย ดี
perfect หมดมีการเล้าลม
ครับ
สิบถึงสิบห้า นาที
ค่ะ
ใช่ไหมคะองคชาตเจ้าน้องชายก็ไม่ได้ใหญ่โต
ปกติ
ครับ
ผู้หญิงก็มีอารมณ์ร่วมมีสารหล่อลื่นมีสารคัดหลั่งอะไรที่มันออกมาค่ะแต่ทีนี้เวลาที่ขณะที่ปฏิบัติภารกิจเนี่ยประเด็นตรงนี้มันอาจจะยังแบบ
ครับ เสียวกลบแสบ
ทำนองนั้นนะคะแล้วพอเวลาเขาคงต้องมาดูค่ะ
ค่ะ
ครับ
ว่ามีแผลมีอะไรไหม
ครับ
มาถึงคำถามถัดไปทาง Facebook เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดิฉัน สามสิบ ปีนะคะ ได้รับการผ่าตัดหัวใจมาประมาณ สอง เดือน เนื่องจากผนังหัวใจรั่ว แล้ววงเล็บมาด้วยว่าเป็น เอ เอส ดี ค่ะ
ค่ะ
และลิ้นหัวใจรั่วค่ะ ก่อนผ่ามีความดันในปอดสูงมาก อยากทราบว่าดิฉันจะสามารถมีบุตรได้ไหมคะ
อืม
มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน ขณะนี้กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ค่ะ
อืม
ถ้าอย่างในสภาวะนี้ถามว่าตั้งครรภ์ได้ไหมมีลูกได้ไหมคำตอบคือได้แต่ก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
อืม อืม
อืม
ทีนี้เราคงต้องยอมรับในเรื่องของความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่อแม่หรือความเสี่ยงในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับกับความเสี่ยงต่อลูกใช่ไหมคะ
ครับ อ้าวเหรอเสี่ยงด้วย
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าถ้าความดันในปอดยังสูงอยู่เนี่ยการตั้งครรภ์เนี่ยคุณหมอก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้เกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดปัญหาในเรื่องของโรคลิ้นหัวใจหรือผนังหัวใจที่ทำการเย็บเรียบร้อยแล้ว
แก้แล้ว
ครับ
เย็บซ่อมแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เหลือแต่ที่ว่าเราต้องกินยาละลายลิ่มเลือดค่ะ
ไหลหายหมดแล้วอืม
อืม
ยาละยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยมันมีผลต่อทารกที่ในครรภ์นะคะ
อ๋อ มีด้วย
ค่ะมีผลต่อทารกในครรภ์ถ้าอย่างในรายนี้ถ้าเกิดเราอยากจะตั้งครรภ์เนี่ยแน่นอนเลยคือหนึ่งต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูในเรื่องของโรคลิ้นหัวใจรั่วกับผนังหัวใจรั่วกับการกินยาละลายลิ่มเลือดคือต้องปรึกษาคุณหมอทางด้านอายุรกรรมใช่ไหมคะหรือศัลยกรรมที่ที่ตรวจเรื่องหัวใจกับคุณหมอสูติแพทย์
ค่ะ อืม
ค่ะเราคงต้องมามีความรู้ว่าโอเคถ้าเกิดคุณหมอเขาบอกว่าความดันในปอดไม่สูงแล้วยาละลายลิ่มเลือดที่ใช้กินอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นยาฉีดเป็นเฮปารินฉีด
ค่ะ
ได้ไหมถ้าเกิดกรณีที่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ภาวะของแม่เนี่ยที่เพิ่งทำผ่าตัดไปเนี่ยอยู่ในภาวะที่โอเคแล้วแต่คุณหมอว่าสองเดือนน่าจะต้องทิ้งช่วงสักปีหนึ่งหรือเปล่าให้ร่างกายเราสมบูรณ์ก่อนนะคะถ้าเรามาบอกว่าขณะที่กินยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยตัววาฟารินเนี่ยมันมีผลต่อทารกในครรภ์ไม่ว่าจะทำให้เด็กเนี่ยกะโหลกศีรษะเล็กหรือทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความพิการของสมองหรือใน้เรื่องของลูกตาที่มันฝ่อหรือในเรื่องของหน้าที่ผิดปกติหรือในเรื่องของพวกนิ้วมืออะไรต่างๆที่มันผิดปกติเนี่ยวาฟารินเนี่ยมันมีผลกระทั่งว่ามีเลือดออกในสมองใน
ครับ อืม โอ
โอ
เด็ก
โอ
ใน้เด็กนะคะก็มี
้
ค่ะ
ผลอยู่
อันตราย
อืม
แต่ตัวเฮปารินน่ะจะไม่ค่อยมีผลกับลูก
เพราะฉะนั้นถ้าฉีดได้ฉีด
ก็คงต้องเปลี่ยนเป็นฉีดแน่นอนคำถามต่อไปอีกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดอายุสามสิบหมอบอกว่าโอเคตั้งครรภ์ได้นะเปลี่ยนเป็นเฮปารินฉีดแล้วอยู่ในความควบคุมของแพทย์ไม่ว่าจะเป็นอายุรแพทย์ศัลยแพทย์หัวใจ หรือว่ากระทั่งว่าหมอสูที่ดูในเรื่องของความเสี่ยงสูงเนี่ย ถ้าเราบอกว่าแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะแล้วมีภาวะเหล่านี้เนี่ยเขาอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตสูงการตั้งครรภ์เป็นพิษเหนื่อย
ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้ก็เกิดขึ้นกับตัวเขาได้หรือกระทั่งว่าเวลาที่เขาคลอดเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะตกเลือดหลังคลอดผลกับลูกเนี่ยเด็กอาจจะตัวเล็กตัวเล็กกว่าความความเป็นจริงของอายุหรือว่าถ้าเกิดเราคงต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะในในส่วนของตรงนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยง
ก็ปรึกษาหมอนะครับ แต่ว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ต้องดูแลดี
เป็นไม่ได้แต่ก็ต้องปรึกษาแล้วก็คงต้อง
ค่ะ
ๆครับ
เปลี่ยนจากยากินเป็นยาฉีด
ครับคำถามสุดท้ายดีกว่าครับพี่น้องครับ
ค่ะ ส่งมาจากทางอีเมลค่ะ ถามมาว่าหลังจากมีลูกทำไมถึงไม่มีอารมณ์อยากมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเลยคะคุณหมอ
ค่ะ
ตอนนี้ลูกอายุได้สองขวบแล้วค่ะเวลาที่มีอะไรกับแฟนจะรู้สึกเฉยๆ
อืมค่ะ
แล้วก็บางครั้งจะรู้สึกเจ็บแป๊บๆตรงท้องน้อยด้วยค่ะ
อืม
อืมค่ะบทบาทหน้าที่ของความเป็นแม่
ค่ะ
ความรู้สึกว่าเราเรายังมีอะไรที่เราจะต้องทำไม่ว่าลูกจะสองขวบก็ตามอะค่ะเพราะฉะนั้นอารมณ์ทางเพศเนี่ยมันก็อาจจะค่อนข้างที่จะถดถอย
อืม
ค่ะ
ถ้าอย่างในรายเนี้ยเพราะคุณหมอคิดว่ามันมันก็เกิดขึ้นได้กับผู้หญิงที่หลายๆหลายๆหลายๆครอบครัว
เป็นบ่อยไหมผมผมได้ยินบ่อยนะ
ที่เป็นอย่างนี้ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่แสดงว่าบางทีคุณผู้หญิงอาจจะกังวลนะว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นเราถ้าเราไม่มีเซ็กกับสามีเนี่ยสามีจะไป
อันนี้ ครับ จะไป
มีเล็กมีน้อยมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะตรงนี้มันก็เป็นความทุกข์ของผู้หญิงอย่างหนึ่งนะคะเราอาจจะแบบโอเคลูกสองขวบแล้วเราลองดูซิเปลี่ยนสถานที่ใหม่ปรับปรุงตัวเองใหม่แล้วก็ลองแบบมีกิจกรรมแบบทางเพศที่แบบมีอะไรที่มันดูหวือหวากว่าเดิมไม่จำเจซ้ำซาก
อ่าซุกซนนอกบ้านหรือเปล่า ไม่ คือ
อะไรอย่างเงี้ยดูซิว่ามันจะโอเคไหม
คือในกรณีนี้เนี่ยเราฟันธงกันได้ไหมครับคุณหมอว่า สิ่งที่เป็นเนี่ยมันคือเรื่องของสภาวะจิตใจและไม่ใช่ร่างกาย ร่างกายคุณเนี่ยยังสามารถที่จะมีเซ็กซ์ enjoy ได้อยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณมีลูกเล็กๆ
ค่ะ
และคุณก็ไปคิดถึงแต่ลูกอย่างเดียว อาจจะเอ๊ะเดี๋ยวมันนอนอยู่ข้างๆเดี๋ยวก็ร้องไห้แล้วเดี๋ยวมันอึราดฉี่ราดหรือเปล่าก็เลยกังวลตรงนั้นจนไม่ได้มีเวลามาใส่ใจคุณแฟน
ค่ะ สิ่งที่คุณภูมิพูดก็ถูกอะค่ะก็คือว่ามันมันเป็นอะไรที่มันหลายๆอย่างอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สภาพร่างกายมันยังคงเหมือนเดิมแต่สภาพจิตใจเนี่ยที่มันเปลี่ยนไปแต่ว่าบางครั้งเนี่ยแต่ผู้หญิงเราส่วนใหญ่นะคะก็แบบพอมีลูกแล้วเนี่ยเรื่องสรีระเรื่องอะไรบางทีเราก็ปล่อยปละละเลยเหมือนกันนะคะคืออย่างในรายนี้คุณหมอก็อยากจะให้กำลังใจอะค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยมันยังคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เพียงแต่บางครั้งเนี่ยให้เรารู้สึกมีอะไรที่มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราบ้างกับสามีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปเที่ยวหรือไปแบบเปลี่ยนบรรยากาศ
อ่า อืม
ลูกอาจจะอยู่กับบ้านอยู่กับคุณยายหรือคุณย่าก็แล้วแต่ค่ะลองดูค่ะคุณหมอคิดว่ามันน่าจะต้องต้องดีขึ้น
เพราะฉะนั้น balance ใช้ชีวิตให้
ต้อง balance
แล้ว
สมดุล
ใช่
ก็ต้อง
ทุกด้านทำให้ดี
แล้วคือใส่ใจสามีใส่ใจลูก ก็ต้องใส่ใจตัวเราเองด้วยอีกเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันทั้งสามฝ่ายแล้วเป็นผู้หญิงนี่น่าน่าน่าสงสารนะทั้งลูกทั้งสามีและทั้งตัวเอง
สำคัญนะแต่ว่าทำได้แน่นอน
สำคัญค่ะ
เชื่อว่าคุณแม่ทำได้ ทั้ง
ค่ะ
ดูแลตัวเองสำคัญที่สุด เพราะว่าถ้าเราดีแล้วเนี่ยเราก็มีกำลังใจ มี
ความมั่นใจมีความสุขด้วยใช่ไหม
เรียกว่าพลังที่จะไปดูแลลูกๆแล้วก็ห่วงใยสามีเหมือนเดิมค่ะ
อื มค่ะ
สุดท้ายนิดนึงครับช่วงหลังๆนี้พอมีอะไรกันเนี่ยรู้สึกเจ็บๆแป๊บๆที่ท้องน้อยอันนี้มันเป็นเพราะอะไรครับ
อืม คืออย่างในรายนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาคลอดโดยการผ่าตัดคลอดหรือว่าเขาคลอดโดยการคลอดทางช่องคลอด
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาคลอดโดยการผ่าตัดคลอดเนี่ยบางครั้งมันอาจจะมีพังผืดท่วงท่าลีลารักบางท่วงท่าเนี่ยถ้าเกิดเขาจะรู้สึกว่าเจ็บแป๊บๆในบางท่วงท่านะคะ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นอันนั้นเราก็จะคิดว่าโอ้อาจจะเป็นพังผืดหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดสมมุติมันไม่เกี่ยวกับท่วงท่าลีลาค่ะทุกทุกๆท่วงท่ามันก็มีอาการรู้สึกเจ็บๆแป๊บๆตลอดเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เราคงต้องกลับมาดูแล้วว่าเอ๊ะมีปัญหาในเรื่องของเนื้องอกมดลูกไหมหรือมีปัญหาในเรื่องของถุงน้ำรังไข่หรือเปล่า
ครับอืม
ค่ะ
หรือมีภาวะที่ผิดปกติของอุ้งเชิงกรานหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเกิดเขาคลอดเองคลอดเองทางช่องคลอดเนี่ยปัญหาในเรื่องของพังผืดที่ยึดติดระหว่างมดลูกกับ
น้อยมาก
ไม่มี
รังไข่เนี่ย ไม่มีค่ะ
ค่ะ
อืม
ยกเว้นยกเว้น ไม่มีจากการทำผ่าตัดแต่ยกเว้นก็คือว่าพวกช็อกโกแลตซีสหรือพวกถุงน้ำรังไข่หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มันเกิดการรั่วหรือทำให้เกิดการยึดเกาะระหว่างรังไข่กับตัวมดลูกเนี่ย
อืม อืม
มันก็อาจจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยมีการตึงๆ
อืม
แล้วเวลาที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะมีอาการเจ็บได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปพบสูติแพทย์นะให้คุณหมอเขาคลำหรืออาจจะทำอัลตราซาวด์ดูเนี่ยก็จะตอบโจทย์เราได้ว่าเราเนี่ย ปกติหรือเป็นเพราะว่ามันเราเครียดหรือกังวลหรืออะไรหรือเปล่าค่ะ
อืม
ค่ะ
ฮะต้องตรวจเช็ค
ต้องตรวจเช็คค่ะ
ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งคนสวยของเรานะครับนาวาเอกแพทย์หญิงสุนีไมตรีสถิตคุณหมอขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Init Bangkok นะคะ เครื่องประดับดาวิและรองเท้ามาดามฟลามิงโก้ค่ะ
เราเจอกันใหม่นะครับที่เดิมเวลาเดิมเลยกับรายการชูรักชูรสสัปดาห์หน้านะครับ
วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
ความรักมันไม่ได้มาจากคู่เอ่อ buddy ของเราอย่างเดียวนะครับ มันสามารถมาจากครอบครัว Family เอ่อเพื่อนๆฝูงอาจารย์ความรักที่เราได้มาเนี่ยครับมันเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันกับกำลังใจที่ดีมากๆนะครับผมเพราะว่าสองสิ่งนี้มันทำให้คนเราเนี่ยทำทุกอย่างต่อไปได้ มีจุดมุ่งหมาย มีจุดประสงค์ที่อยากจะทำต่อไปได้ แล้วก็มีอุปสรรคอะไรเข้ามาเนี่ยจะมีตรงเนี้ยคอย support ให้เราผ่านอุปสรรคนั้นไปได้
รักคืออะไร